ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ หนาวมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ ตอนเช้าเช้า อากาศเย็นอากาศหนาว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คนให้เขาสุกสม่ำเสมอกันค่ะนี่ค่ะ สำหรับสูตรหมูแดดเดียวนะคะ ก็ หมูหนึ่งกิโล คุมพันจะใส่ น้ำปลาครึ่งทัพพีค่ะ ตอดฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพี และ น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ การนวดก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีค่ะ สิบห้านาทีนวดสิบห้านาทีทำให้ หมูแดดเดียวของเรานี่นุ่ม นุ่มแล้วก็สีสวยค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขนะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ปราศจากความทุกข์ค่ะ ท่านจะเดินทางไป แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านปลอดภัยค่ะ แล้วก็ให้ มีความสุขกับครอบครัว ที่อบอุ่นนะคะ อ่า มีความสุข ในการดูแลคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวช่วง เทศกาลปีใหม่ค่ะ เริ่ม เริ่มสีออกสีแดงๆเหลืองๆแล้วค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ สูตรหมูแดดเดียวก็คือ หมูหนึ่งกิโล กุมพันใส่ซอสฟ้าเขียวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพี แล้วก็ น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ ผงนัวปลายช้อนค่ะ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะตัก ตักกระเทียมออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน ตักกระเทียม หอมมากเลยนะคะ หอมกระเทียมแล้วก็หอม หอมน้ำมันงาค่ะ
เขาบอกว่า
นี่ค่ะ สุดยอดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ทอดไม่นานค่ะทอดหมูแดดเดียว เพราะว่า ชิ้นหมูแดดเดียวก็จะเป็นชิ้น เล็กๆเรียวๆยาวๆแป๊บเดียวก็สุกค่ะ สีเริ่มสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวครูฤทธิ์ก็จะมารีวิวค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ สวยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตักขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสวยเลยค่ะหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันนะคะหมูหนึ่งกิโลหมูนี่เราแล่มาจากหมูสามชั้นนะคะหมูหนึ่งกิโลคุมพันใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี ใส่ น้ำปลาครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่ง นำขึ้นมาจากเตานี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องสีสีแดงอมชมพูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันเราจะใช้เวลานวดแล้วก็เวลาทำก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีค่ะสิบห้านาที สวยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ